ข้าวคั่วกุ๊กไก่จะไปปั่นนะครั้งนี้นะคะ พริกป่น เฮ้ย ใส่ไป นี่แน่ มะนาว น้ำตาลอ้อย ข้าวคั่วของเรา ผักชีแช่แข็งนะ labmuù หอมๆ เสียดายไม่มีหนังหมูเนาะ